นี่มาประจำจะรู้ เห็นเขาโพสต์พี่ก็เลยสั่งซื้อมาจากขอนแก่นให้เลย อีลาสติกใช่ไหม
อันนี้ผ้าก๊อซนะคะ
อันนี้ผ้าก๊อซ
ผ้าก๊อซก็60 ชุด
ผ้าก๊อซปราศจากเชื้อเอาแปะพันแปะแผลได้เลย
sterile เนาะ
ใช่เป็นก๊อซ
ครับ
sterile ขนาด 3 นิ้ว
ทำไมต้องเป็น sterile อ่ะหนูทำไมเขา
ก็กลัวติดเชื้อ
ก็
อ๋อฆ่าเชื้อแล้ว
ฆ่าเชื้อมาแล้วไงฆ่าเชื้อมาแล้ว
แปะได้เลย
ค่ะเพราะว่าแผลเขาสกปรกอาจจะการติดเชื้อ
นี่แหละที่
อะไรนะคะ
ก็กลัวติดเชื้อแผลเพราะว่าแผลสกปรกก็ต้องใช้กลัวแผลติดเชื้อนะคะต้องใช้เป็นก๊อซดีหน่อยของ
อ๋อ จ้ะ
เหมือนกันค่ะ
แล้ว
น้องไปหามาจากขอนแก่นนะคะ101ด้วย เพิ่งมาถึง
อันนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับครับ
อันนี้เป็นก๊อซอันนี้ก๊อซ48แล้วก็49 50ค่ะ โอ้ถ่ายรูปก่อน พี่จะถ่ายรูปก่อนไหมเอาไปวางเข้าหน่อย
คือ
อันนี้คือไอ้ elastic bandage อะค่ะ
อ๋อ
ตัว
อ๋อ
elastic
4 นิ้วมันมี2ยี่ห้อหนูคัดมา
100 อันเนาะ
50กล่องใช่ค่ะ600 อัน
50 นะ
ใช่
12 5 60ค่ะ
ก็เป็น elastic อย่างนี้
ก็อันนี้
มีความยืดหยุ่นสูง
ตามออเดอร์เลย เอ อันนี้ก็ elastic ใช่ไหมหนู
อันนี้ก็ elastic
อ๋อโอเคจ้ะ
เหมือนกัน elastic
ใช่เหมือนกัน
4 นิ้ว
4 นิ้วหมดเลยค่ะ
โอเค
สีนิ้วหมดเลย อีกหนึ่งคันรถนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปโรงพยาบาลค่าย
โรงพยาบาลเลย
ไป
นี่นะคะเดี๋ยว ไก่หมุนสวนโมกนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่ไปตะเวนหาให้ เต็มหลังรถเลยนะคะเนี่ยเฉพาะ ผ้าก๊อซแล้วก็ elastic นะคะ ไป
ก็เป็นบันทึกการข่าวสุรินิวผู้ผลิตคอนเทนต์ข่าวอ่ะไปกรุงเทพ
สุรินทร์นิว
เราเห็นเขาโพสต์ โยนิเก้หาไม่ได้อันนี้เราซื้อมาจากขอนแก่นนะ วิ่งยาวมาจากขอนแก่น เอามาให้หนูเป็นกำลังใจเดี๋ยวไปแบ่งแยกต่อนะคะ
มากค่ะเดี๋ยวไปแยกตลาด
โอเคค่ะก็มาเติมกำลังใจนะแล้วก็เวชภัณฑ์เนี่ย600 ชุดให้กับ โรงพยาบาลค่ายวิระโยธินซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามเนาะ600 ชุดก็ จาก 3,000 ชุดก็เติมเต็มนะฮะเอาใครมีก็เอามาต่อเด้อเอามาให้ที่ค่ายวิระโยธินเอามาให้ที่มณฑลทหารบกที่25นะฮะเป็นบุญต่อบุญนะช่วยเหลือกัน นะขอบคุณครับ
แก่น 101น้องไปตะเวนหาให้อ่ะร้านยา
101 น้องตะเวนหารวบมาให้ ไปขอบคุณครับสู้ๆกันลูก
กอง
โอเคครับ
รับไปเลยใช่ไหมคะ